สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ชอบฝึกโยคะทุกคนนะคะ หรือใครที่กำลังเริ่มต้นฝึกโยคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีท่าพื้นฐานของโยคะง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยให้ยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะทำให้เวลาเรานั่งออฟฟิศนานๆ หรือทำงานที่ ต้อง นั่งจ้องคอมนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เราปวดหลัง ตรงนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีท่ามาคลายหลังกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็จะให้ทุกคนนะคะ นอนราบลงกับพื้นก่อนค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เหยียดมือขึ้นไปเหนือศีรษะแบบนี้ค่ะ ประสานมือไว้นะคะ แล้วก็เหยียดขึ้นไป จากนั้นนะคะ บิดลำตัวนะคะ โดย เอียงตัวมาทางด้านซ้ายค่ะ พร้อมกับมือนะคะ แต่เอวและขาอยู่ที่เดิมนะคะ หายใจเข้าหายใจออกปกติค่ะ จากนั้นค่อยๆคลาย จากนั้นนะคะ เอียงลำตัวด้านบนนะคะ โดยที่เอวและขายังอยู่ที่เดิมปกตินะคะ เอียงไปทางด้านขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกปกตินะคะ จากนั้นค่อยๆคลาย ค่ะ ต่อมานะคะ ให้ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็เอามือวางข้างๆลำตัวค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆเหยียดเอ่อ ค่อยๆขยับเท้าไปด้านหน้านิดนึงสักครึ่งหนึ่ง จากนั้นนะคะ ให้บิดลำตัวโดยการวางหัวเข่าทั้งสองข้างลงนะคะ ไปทางด้านซ้าย และวางมือทั้งสองข้างเป็นรูปตัวทีแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ บิดลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ และหันหัวมาทางด้านซ้าย หายใจเข้าออกผ่อนคลายนะคะ อยู่ตรงนี้สามลมหายใจ จากนั้นนะคะ สลับข้างค่ะ ยกหัวเข่าขึ้นนะคะ หมุนหัวเข่าทั้งสองข้างมาทางด้านซ้าย จากนั้นหันหัวไปทางด้าน จากนั้นนะคะหันหัวกลับมาตรงกลางเหมือนเดิมนะคะดันหัวเข่าขึ้นเหมือนเดิม จากนั้นค่อยๆลุกขึ้นนะคะ วางหัวเข่าลง วางขาลงนะคะ จากนั้นนะคะยกมือทั้งสองข้างขึ้นดันไว้กับพื้นอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆขยับก้นไปทางด้านหลังขยับไปจนสุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะกางขาออกนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหยียดหลังตรงหลังไม่งอนะคะ ดันก้นช่วยนะคะ เกร็งขาช่วย หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้า จากนั้นนะคะ เอามือขวาวางตรงระหว่าง ขาทั้งสองข้างนะคะ และมือซ้ายวางไว้ด้านหลัง อย่างนี้นะคะ ปลายมือหันออกไปด้านนอกแล้วก็บิดลำตัวค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าออกสามลมหายใจนะคะ พยายามให้หลังตรงนะคะ ค่ะ จากนั้นหันหน้ากลับมาที่เดิมนะคะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออก เอามือซ้ายนะคะ วางตรงระหว่างขาล่าง และใช้มือขวาวางไว้ด้านหลังนะคะ บิดลำตัวค่ะ หายใจเข้าออก ตามองไปที่หัวไหล่ข้างขวานะคะ จากนั้นให้หันหน้ากลับมาก่อนนะคะ แล้วก็ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งค่ะ ยืดลำตัวขึ้น หายใจออก ค่ะ จากนั้นเราจะไปสู่ท่าแพลงโพสนะคะ โดยการวางมือทั้งสองข้างลงอย่างนี้ พับขาทั้งสองข้างเข้ามานะคะ ลุกค่อยๆลุกขึ้นนะคะ แล้วก็วางมือทั้งสองข้าง ไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้น หยิบรองเท้าทั้งสองข้างของเราไปทางด้านหลังค่ะ ก้นไม่ขึ้นสูงนะคะ จากนั้นสวิตช์บิดลำตัวด้วยท่า side plank twist นะคะ นับนะคะ หายใจเข้าออกค่ะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ สวิตช์หมุนไปอีกหนึ่งด้านนะคะ จากนั้นหมุนมาด้านซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าออกให้เป็นปกติและกลับสู่ท่า Downward Facing Dog ค่ะ ยกก้นขึ้นสูงเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ มือฝ่ามือนะคะ ดันที่พื้นเสื่อนะคะ ยืดหลังไปยาวๆ ส้นเท้าแตะพื้นใครส้นเท้าไม่แตะพื้นขยับปลายเท้าขึ้นมาด้านหน้าค่ะ ก็ยืดหลังลงไปนะคะ น่องตึง นะคะ หน้าท้องชิดหน้าขานะคะ ดันตัวเข้ามาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ค่อยๆ หายใจเข้าออกอยู่ตรงนี้สามลมหายใจค่ะ ครบสามลมหายใจแล้วนะคะ ให้ยกขาขวาขึ้น นะคะ แล้วก็บิดงอเข่าแล้วก็หันไปทางด้านขวาค่ะ ถึงหัวเข่านะคะ เปิดหน้าขาออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ดันหัวเข่ามาชิดอก ก้าววางปลายเท้านะคะ วางเท้าตรงๆระหว่างมือค่ะ จากนั้นนะคะ เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า หายใจออก ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้ายืดลำตัวค่ะ จากนั้นนะคะ วางมือซ้ายนะคะ มือซ้ายนะคะ วางลงตรงข้างๆเท้าขวาค่ะ บิดลำตัวนะคะ เงยหน้ามองปลายมือขวา หายใจเข้าออกสามลมหายใจ จากนั้นนะคะ หมุนคอกลับมาที่ด้านหน้านะคะ วางมือขวาลง ข้างๆปลายเท้าขวานะคะ เท้าจะอยู่ระหว่างมือทั้งสองข้าง จากนั้นเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ขาซ้ายตึงนะคะ จากนั้นยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้า แอร์เพนนิดนึงค่ะ ส่งมือทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง นะคะ ไปหน้ายืดตรงไปทางหัวเข่าค่ะ โน้มลำตัวไปด้านหน้า หายใจเข้า ยืดหลัง หายใจออกวางมือทั้งสองข้าง เงยหน้าขึ้นนะคะ จากนั้นส่งเท้าขวาไปทางด้านหลัง กลับสู่ท่าสุนัขสามขาค่ะ วางเท้าขวาลงคู่เท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ ยกส้นเท้าขึ้นนะคะ สลับค่ะเพื่อนวดคลายนะคะ จากนั้นนะคะให้ยกเท้าขวาขึ้น งองอเข่าตัดงอเข่ายกเท้าซ้ายโทษนะคะ งอเข่าซ้ายค่ะ หมุน เปิดหน้าขานะคะ บิดไปทางด้านขวานะคะโน้มไปทางด้านหลังนิดนึง จากนั้นนะคะ งอเข่าซ้ายชิดหน้าอกค่ะ ยกปลายเท้าซ้ายนะคะ วางระหว่างมือทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นยืดตัวสูงค่ะ หายใจออก หายใจเข้านะคะ ยืดตัวขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ หายใจออกวางมือขวานะคะ ข้างเท้าซ้ายนะคะ ด้านใน จากนั้นบิดลำตัวขึ้นนะคะ บิดลำตัว มองที่ปลายมือซ้ายค่ะ หายใจเข้าออกสามลมหายใจนะคะ เท้าขวาตึงนะคะ ต้นขาขวาตึงนะคะ ทรงตัวค่ะนะคะ จากนั้นหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ส่งมือซ้ายนะคะ มาข้างๆเท้าซ้ายนะคะ เท้าจะอยู่ระหว่างมือทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นเหยียดลำตัวขึ้น เข้า เงยหน้าขึ้นนะคะ จากนั้นหายใจออก หายใจเข้านะคะ ยกลำตัวขึ้น เหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นค่ะ จากนั้นจะไปสู่ท่า airplane นะคะ half airplane มือทั้งสองข้างไปด้านหลัง หายใจเข้าออกปกตินะคะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ วางมือทั้งสองข้างลงนะคะ ระหว่างเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าส่งมือส่งเท้าทั้งส่งเท้าข้างซ้ายกลับไปสู่ท่า downward downward facing dog หรือสุนัขสามขาค่ะ วางเท้าซ้ายลงค่ะ หายใจเข้าออกนะคะสามลมหายใจ จากนั้นนะคะยกเท้าซ้ายเท้าขวานะคะมาคู่กันวางตรงระหว่างมือทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ ให้กลับมายืนตรงกลางเสื่อแบบนี้นะคะแล้วก็ หันปลายเท้าทั้งสองข้างออกไปด้านข้าง นะคะเท้าซ้ายก็ให้หันไปทางซ้าย เท้าขวาหันไปทางขวา กางขาออกนะคะ ให้ประมาณช่วงไหล่ ให้เราพอทรงตัวได้ ถ้าเกิดว่า ใครที่ทรงตัวไม่ได้นะคะก็ขยับเข้ามาด้านในนิดนึง แต่ถ้าใครที่พอไปได้นะคะให้ขยับปลายเท้าไปด้านนอกอีกนิดนึงค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะไปสู่ท่า Temple Pose นะคะ ให้ย่อเข่าลงแบบนี้ค่ะ กลางนะคะ พยายามส้นเท้านะคะหันชิดหันเข้าหากันแบบนี้แล้วก็ปลายเท้าหันไปด้านนอกค่ะ จะช่วยทรงตัวนะคะ ย่อลงนะคะจากนั้นนะคะ เอามือทั้งสองข้างยืดขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออก จากนั้นนะคะวางมือทั้งสองข้างไว้ที่หัวเข่า ปิดลำตัวค่ะ ปิดไปทางด้านขวาก่อนนะคะค่อยๆกดหัวไหล่ซ้ายลงไปค่ะ แล้วก็เงยหน้ามองไปทางหัวไหล่ขวา จากนั้นนะคะกลับมาที่เดิมค่ะ กดไหล่ขวาลงไปแล้วก็เงยหน้ามองไหล่ซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะยืดเหยียดขึ้นหายใจเข้า หายใจออกนะคะ หันปลายเท้าทั้งสองข้างมาทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ขยับส้นเท้าเข้ามานิดนึงให้เรา ยืนได้สบายๆแต่กางขาออกนิดนึงนะคะ นั้นเราจะยืดแผ่นหลังกันค่ะยกมือทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออกนะคะพับลำตัวลงไป นะคะ เกร็งต้นขาไว้เอามือทั้งสองข้างจับที่ปลายหัวแม่โป้ง แขนตั้งฉากนะคะ ก้มหัวลงไปนะคะ พยายามให้ให้หน้าท้องอะค่ะ ชิดกับหน้าขา หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า จากนั้นนะคะ หมุนเท้า ซ้ายนะคะไปทางด้านหน้านะคะปลายเท้าไปทางด้านหน้า เท้าขวาหมุนตามมาค่ะ อันนี้จะเรียกว่า ท่าสามเหลี่ยมนะคะหรือโซฟนะคะยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้น เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะต่อไปมือขวาจะวางลงตรง หน้าแข้งข้างซ้ายนะคะ แล้วก็สวิตช์ หายใจเข้าออกสองลมหายใจค่ะ ยกแขนกลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะเอาแขนมือทั้งสองข้างนะคะไปที่ด้านหลัง แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใครที่ไม่ได้เอาแขนเอามือจับกันไว้ตรงที่แขนก็ได้ แล้วก็เงยหน้าขึ้น เอียงตัวไปทางด้านหลัง กลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะสลับข้างค่ะหันหน้ามาตรงกลางนะคะปลายเท้าขวาไปทางด้านขวา ส่วนปลายเท้าซ้ายก็หมุนตามมา สี่สิบห้า องศา ยกแขนขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นแขนซ้ายวางที่หน้าแข้งขวานะคะไปไกลได้แค่ไหนแค่นั้นใครจับถึงข้อเท้าได้จับเลยนะคะ จากนั้นนะคะบิดลำตัว มองปลายมือขวา สองลมหายใจ นะหายใจเข้า นะคะต่อไป reverse ค่ะ ถ้าพนมมือด้านหลังได้พนมมือเลยถ้าไม่ได้นะคะเอามือทั้งสองข้างจับที่ข้อศอกไว้แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะ จากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับท่ายืดเหยียด แผ่นหลังวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะรู้สึกผ่อนคลายที่หลังของเรานะคะ แล้วก็ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อภายในนะคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายอีกด้วย ค่ะ วันนี้ค่ะก็พอก็ขอลาด้วยคลิปวิดีโออันนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe นี้ ให้พอด้วยนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ก็มาดูกันว่า โยคะบำบัดของเราจะช่วยอะไรได้บ้าง ทั้งการช่วยเรื่องหุ่นสวย ลดสัดส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็แก้ปวดเมื่อยตามจุดต่างๆนะคะ วันนี้พอก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมวิดีโอของเรา แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดี นามัสเตค่ะ